ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนุชนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนุชนาถบอนสีนะคะ วันนี้นะคะวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 7 นะคะ เมษายนนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นุชก็มีบอนสีสวยๆนะคะ มาแบ่งปันท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ 200 บาทนะคะท่านผู้ชม เริ่มต้นตั้งแต่ 200 บาทขึ้นไปนะคะท่านผู้ชมจะมีค่าส่งนะคะ1ถึง1ต้น 2 ต้นนะคะ ก็จะมีค่าส่งนะคะ แบบโอนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 50 บาทเหมาเหมานะคะ แบบปลายทางก็จะอยู่ที่ 70 บาทเหมาเหมานะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สั่ง 3 ต้นนะคะ 3 ต้นนุชจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะท่านผู้ชมจัดส่งฟรีไปเลยนะคะ 3 ต้นนะคะท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ โทรมาได้เลย ที่เบอร์โทร 087-5279734 นะคะ เบอร์นี้นะคะสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะท่านผู้ชมหรือท่านใดนะคะ จะสแกน QR code นะคะ ทางด้านมุมซ้ายของจอได้เลยนะคะ นุชวิ่ง QR code นะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ให้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับ วันนี้เนาะวันนี้นะคะนุชจะขายวันนี้นะคะ ก็คือ จะหยุดสงกรานต์นะคะ ก็คือจะเป็นรอบส่งวันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมรอบส่งวันพรุ่งนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่ติดวันหยุดยาวนะคะ เพราะว่าต้นไม้นะคะ น้องบอนจะได้ไม่ติด วันหยุดยาววันสงกรานต์นะคะ ใครอยากสนใจต้นอะไรนะคะ รีบสั่งได้เลยนะคะ เพราะว่า จัดส่งเสร็จก่อนวันปิดทำการแน่นอนนะคะท่านผู้ชมรับรองว่าลูกค้าน่าจะได้ของ ถึงมือลูกค้านะคะ ก่อนวันหยุดยาวแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่านุชมีอะไรมาแบ่งปันกันบ้างนะคะ มาที่ต้นแรกเลยนะคะมณีล้อมเพชรนะคะ มีต้นเดียวนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นกระถาง 6 นิ้วนะคะท่านผู้ชมจะเป็นกระถาง 6 นิ้วนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะมณีล้อมเพชรนะคะ กระถาง 6 นิ้วนะคะ ต้นนี้เนาะนุชให้ที่ มณีล้อมเพชรนะคะ เอาไป 900นะคะ มีแค่ต้นเดียวนะ ใครสนใจรีบโทรมาได้เลยนะคะ 900 บาทนะคะมณีล้อมเพชรนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ จะเป็นอมรนะคะอมรรัตนโกสินทร์นะคะ ด่างแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ใครยังไม่มีอมรรัตนโกสินทร์นะคะ ต้นนี้นะคะนุชให้ที่ 1,100 บาทนะคะท่านผู้ชม 1,100 นะคะ ด่างมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ด่างมาแล้วนะคะ อมรรัตนโกสินทร์นะคะ นี่นะ 1,100 นะคะ มีแค่ต้นเดียวนะคะ ต่อมาหนุมานประสานกายนะคะ 400 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ 400 นะคะ ต้นที่2นะคะหนุมานประสานกายนะคะ แล้วก็เพชรจอมทองนะคะ เพชรจอมทองนะคะ 400 ต้นที่1นะคะ 400 ต้นที่2นะคะ เพชรจอมทองนะคะท่านผู้ชมสวยๆเลย ต่อมาทางด้านนี้นะคะ จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ นุชให้ที่300นะคะ300ต้นที่1นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าด่างเหลืองนะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ กระถางที่2นะคะ300 บาทนะ ต่อไปกระถางที่3นะคะ ด่างเหลืองนะคะ300 บาทเช่นกันนะคะ ต่อมาที่หน้าแดงนะคะท่านผู้ชมสาวนครชัยศรีนะคะ หน้าแดงนะคะนี่นะ ด่างสวยๆนะคะ ให้300 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ300 บาทนะคะ ต้นที่2นะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปต้นนี้ต้นที่3นะคะท่านผู้ชม300 บาทเท่านั้นนะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะซับพูนผลนะคะ นุชให้ที่350 บาทนะคะ หน้าด่างแบบนี้นะคะ ต้นที่1นะคะซับพูนผลนะคะ ต้นที่2นะคะ นี่นะ350 บาทนะคะ นี่นะใบใหม่ด่างสวยๆเลยนะคะ ต่อมาต้นที่3นะคะ350 บาทนะคะซับพูนผลนะคะท่านผู้ชม มี3ต้นนะคะ ต่อมาไปต่อกันที่ณเมืองนนท์นะคะ นุชให้ที่300 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ300 บาทนะคะ ด่างฮับๆเลย ต้นที่2นะคะ300 บาทนะคะ นี่นะด่างสวยๆเช่นกันนะคะ แล้วก็ต้นที่3นะคะ ต้นที่3สวยมากๆนะคะ350 บาทนะคะ แล้วก็ต้นที่4นะคะท่านผู้ชม300 บาทนะคะ ขออภัยนะเมืองนนท์จะอยู่ที่300นะคะซับพูนผลจะอยู่ที่350นะคะ300 บาทมี4ต้นนะคะณเมืองนนท์นะคะ ต่อมาทางด้านนี้จะเป็นกระถาง5นิ้วนะคะ จะเป็นเงินแสนนะคะท่านผู้ชม เงินแสนป้ายนะคะ นี่นะกระถาง6นิ้วนะคะ กระถาง6นิ้วนุชให้ที่400 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ400 บาทต้นที่2นะคะ นี่นะจะเป็นเงินแสนนะคะ เงินแสนป้ายนะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมา400 บาทต้นที่3นะคะท่านผู้ชมสวยๆเลยนะคะ ไปต่อกันที่หลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนนะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ เป็นบอนใบไผ่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ500ต้นที่1นะคะ500 บาทต้นที่2นะคะท่านผู้ชมดูกัดสีสวยมากๆนะคะสำหรับหลวงพ่อพูนนะคะ500 บาทต้นที่3นะคะ จะมี3ต้นด้วยกันนะคะสำหรับหลวงพ่อพูนนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้เศรษฐีเงินล้านนะคะท่านผู้ชม เศรษฐีเงินล้านนะคะ จะมีแค่ต้นเดียวนะคะ จะเป็นด่างแบบนี้เลยนะคะ เศรษฐีเงินล้านด่างนะคะ400 บาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ บัวสวรรค์นะคะ บัวสวรรค์จะอยู่ที่กระถาง 6 นิ้วนะคะ400 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ400ต้นที่2นะคะท่านผู้ชมบัวสวรรค์นะคะ ป้ายสวยๆนะคะ400 บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้จะเป็นเท้าลำไพนะคะ เท้าลำไพอยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะท่านผู้ชม ให้ที่300 บาทนะคะ300ต้นที่1นะคะ300ต้นที่2นะคะก้านแดงสวยๆเลย ต่อมาทางด้านนี้นะคะ นางรากสดเทวีนะคะ ป้ายเขียวแบบนี้นะคะ นางสงกรานต์นะคะ เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคารนะคะ ให้300 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ300 บาทต้นที่2นะคะท่านผู้ชม นางรากสดเทวีนะคะ ไปต่อกันที่มณีมรกตนะคะท่านผู้ชมนุชให้ที่200 บาทนะคะ ด่างสวยๆเลย200ต้นที่1นะคะ200ต้นที่2นะคะมณีมรกตนะคะ200 บาทนะคะ ไปต่อกันที่เพชรบ้านปทุมนะคะท่านผู้ชมเพชรบ้านปทุมนะคะ200 บาทต้นที่1นะคะ200 บาทต้นที่2นะคะ ด่างสวยๆเลยนะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะ200ต้นที่3นะคะ เพชรบ้านปทุมนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะมณีวาสนานะคะ200 บาทต้นที่1นะคะ200ต้นที่2นะคะ แล้วก็200ต้นที่3นะคะ นางมณีวาสนานะคะ ไปต่อกันที่เทลาปตีนะคะ เทลาปตีมี2ต้นนะคะ200 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ200 บาทต้นที่2นะคะ เทลาปตีนะคะ ต่อมามาทางด้านนี้บ้างนะคะ จะเป็นบอนป้ายนะคะ บอนป้ายนะคะ ตับหมอนะคะต้นนี้จะเป็นหมอชาญยุทธนะคะ นุชให้ที่200 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ200 บาทนะคะ หลอดใหม่มาแล้วทั้งคู่เลยนะคะ ทรงใบเขาจะเป็นใบกลมนะคะ เป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยนะคะ หูเกยกันนะคะ สวยมากๆนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะน่าเก็บนะคะท่านผู้ชมนุชก็ชอบนะคะ ดูหนูหูเขาจะเกยกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นบอนป้ายนะคะท่านผู้ชมสวยมากๆนะคะ200 บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้จะเป็นเทวาสุวรรณนะคะ เทวาสุวรรณนุชให้ที่200 บาทนะคะ ด่างแบบนี้นะคะ ต้นที่1นะคะ200 บาทต้นที่2นะคะ เทวาสุวรรณ ต่อมาทางด้านนี้นำโชคนะคะนำโชคป้ายๆแบบนี้เลย200 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ200ต้นที่2นะคะ นี่นะนำโชคป้ายนะคะท่านผู้ชมนะคะ สวยๆเลยนะคะ ต้นสูงๆกันไปเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุชก็มีบอนสีสวยๆนะคะ มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ รอบส่งนะคะนุชจัดส่งของให้วันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมรับรองว่า น้องๆบอนสีนะคะ ถึงมือท่านผู้ชมนะคะ ก่อนวันหยุดยาวแน่นอนนะคะท่านผู้ชมสนใจต้นไหนนะคะ โทรมาได้เลยนะคะท่านผู้ชม 087-5279734 นะคะ โทรนะคะหรือแอดไลน์นะคะ สแกน QR code มาได้เลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะนุชก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีความสุขนะคะ กับการเลี้ยงบอนสีนะคะสงกรานต์นี้นะคะ ขอให้เล่นน้ำกันอย่างมีความสุขนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ นุชต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไปกับมณีล้อมเพชรสวยๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ